อ่ะวันนี้ ก็ได้มาตั้งกล่องล่อผึ้งก็ไม่ได้ไปไหนไกลแล้วครับอยู่ในสวนนี่แหละชายคาบ้านไปหากินไกลไม่ได้ <laughs> ก็ อ่ะ เสา เสานี่ผมใช้เหล็กแป๊บน้ำนะ เสานี่ผมใช้เหล็กแป๊บน้ำฮะเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันจะถอดได้นะครับท่อนนี้ท่อนนี้ถอดได้ มันจะหมุนไปทางไหนก็ได้นะครับมันจะหมุนได้ เพราะว่าผมใช้สองท่อนสวมกันแต่พอตั้งได้ที่แล้วก็จะขันเข้าไปนะครับ ล็อกไว้ไม่ให้มันหมุนไม่ให้มันงอกแงกงอกแงกนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะ ฮะ อันนี้เป็นเสาแป๊บน้ำนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ผมไม่ได้ใช้ถ้วยน้ำมันนะในความเป็นจริงคือไม่ได้ใส่อะไร แต่ใช้ทาจาระบีครับ จาระบีก็ตราอะไรก็ได้ครับเบอร์อะไรก็ได้ครับขอให้มันจาระบีครับทายาวเลยครับทายาวเลยจิ้งจกเดินมาจิ้งจกมานี่ไม่มีทางถึงนี่ครับติด มดเดินมาก็ติด เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็เอาอยู่ผมทายาวเลยไงทายาวตั้งแต่นี้ลงไปเลยครับผม ความสูงก็ประมาณเมตรนึงครับหลังบนบนดินก็คงจะพอแล้วมั้งแปดสิบเมตรเอ้แปดสิบเซน ถึงหนึ่งเมตรหนึ่งก็คงจะพอแล้วเนาะ ส่วนกล่องผึ้งอันเนี้ยมันเป็นกล่องที่ผมใช้มา เจ็ดแปด ปีแล้วครับ มันก็ อ้าบ้างหดบ้างแตกบ้างนะครับผมก็ใช้ครีมครีมล่อผึ้งที่ผมผลิตเองเนี่ยนะครับผลิตเองนะฮะอุดเอาที่จริงมันไม่คือถ้าเป็นกล่องใหม่ๆมันไม่ต้องทาขนาดนี้แต่ตรงนี้มันห่างไปเป็นเซนนะครับ ผมก็เลยขี้เกียจหาไม้มาแปะก็เลยเอาครีมล่อผึ้งนะครับ ยาอุดไปมันจะเป็นครีมมันจะเหลวๆเพราะเนี่ยครับจุดประสงค์ของผมก็คือเอาไว้ เอาไว้อุดอุดรอยรูรั่วต่างๆเสร็จแล้ว มันก็เป็นส่งกลิ่นล่อผึ้งได้เนาะเพราะว่ามันเป็นครีมล่อผึ้ง ครับนี่คือประโยชน์หลายๆต่อนี่ถ้าแดดจะจัดนะปุ๊บถ้าแดดจะจัดปุ๊บผึ้งมาทันทีแต่มาแล้วจะอยู่ไม่อยู่นั่นแล้วแต่มันครับผมนะครับ ตรงไหนที่เป็นรูรั่วผมก็จะเอาครีมล่อผึ้งอุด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 ไว้ ตรงปากทางเข้าอันนี้จิ้งจกเข้าได้นะฮะแต่จริงๆแล้วผมมีแผ่นกั้นอยู่ แต่ยังไม่ได้ติดวันนี้เอามาตั้งไว้ก่อนเอาได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ครับเสร็จแล้วอันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น ส่วนครีมล่อผึ้งก็คือถ้าใช้ครีมล่อผึ้งเนี่ยไม่ต้องไปสนใจแล้วครับไข่ผึ้งก็ไม่ต้องใช้ฟีโรโมนก็ไม่ต้องใช้คือมันจบในจุดเดียว อย่างนี้ครับนะผมทาอุดไว้เนี่ยมันจบละมันส่งกลิ่นฟีโรโมน ได้ส่งกลิ่นนางพญาได้แน่นอนครับอันนี้ก็ตั้งวันนี้แหละเพิ่งตั้ง ยังไม่ได้เก็บเครื่องมือเลยครับ ส่วนฝาเนี่ยมันทำใหม่เพราะอันเก่าเนี่ยมันผุเพราะว่า เจ็ดแปด ปีละ แต่กล่องมันยังพอใช้ได้ก็เอามาใช้ก่อน นะครับนะฮะกล่องก็ฝา ฝาก็ทาด้วยครีมล่อผึ้งไปนะครับ ก็คือเวลาแดดออกเดี๋ยวมันส่งกลิ่นเอง แล้วตรงไหนรูรั่วผมก็เอาครีมล่อผึ้งเนี่ยอุดไปตรงนี้ไม่จำเป็นต้องอุดครับเพราะตรงนี้มันอยู่นอกเรียกอะไรอยู่นอกอยู่นอกรัง แค่ประคองไม่ให้ฝามันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอย่างเดียวแต่มันไม่ได้ส่งส่งแสงแดดให้รัง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือส่วนที่อุดครับเนี่ยฮะตรงนี้ก็คือส่วนที่อุด ครีมล่อผึ้งจะเป็นแบบนี้ครับ มีผมเจ้าเดียวแหละครับที่ทำขาย เพราะว่าผม ก็เวลาผมมีปัญหาอะไรผมก็จะไปนั่งคิดนะครับว่าเอออันนี้มันเป็นปัญหาเนาะ ครีมไข่ผึ้งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซอกแซกซอกแซกเป็นก้อนแข็งมากๆมันไม่สามารถที่จะซอกแซกไปอุดรูได้ต่างๆผมก็เลยทำออกมาเป็นครีม ส่วนวิธีการทำขอสงวนลิขสิทธิ์ไปก่อนครับเพราะว่า ยังไม่อยากให้ใครเลียนแบบ <laughs> ยากครับยากยากถ้าเครื่องไม้เครื่องมือเยอะพอสมควร นะฮะแต่ในกล่องเนื่องจากมันเป็นกล่องเก่าอะเนาะ ก็เลยต้องทำความสะอาดกันหน่อยแต่ผมก็ไม่ได้ทำความสะอาดเยอะแยะอะไรหรอกครับเดี๋ยวอึ๊บ วางฝาก่อน เนี่ยอย่างตรงเนี้ยตรงเอาตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยมันสกปรกนิดนึงแต่ผม เราก็เอาครีมเนี่ยนะครับเอาครีมเนี่ย เข้าไปทาซะเออเข้าไปทาอย่างนี้ ครีมนี่นะครับใช้ได้สารพัดประโยชน์ ทาทาซะ นะครับอ่าคราวนี้มันก็แทนที่มันจะมองดูแทนที่ผึ้งมันจะมองดูสกปรก มันก็จะกลายเป็นกลิ่นของของของนี่ไง มันก็จะกลายเป็นกลิ่นของของขี้ผึ้งละนะครับ อ่ามันแล้วมันก็จะเก็บไขมันเก็บเอ้ยเก็บเก็บ เก็บทุกอย่างได้หมดนะฮะครีมตัวนี้ นะฮะ มันจะทำให้ผึ้งได้กลิ่นเดี๋ยวมันก็มาครับเพราะว่ากลิ่นมันแรง นี่ครับผมเอาครีมพวกนี้อ่ะตรงไหนที่มาว่าคิดว่าผึ้งจะมีปัญหา เราก็แต้มไปครับแทนที่อ่านั่นนะ ที่จริงเรา ละเลงได้นะครับแต่ผมอย่างว่าละวันนี้มันเพิ่งทำไง ถ้าจะทำแก้ไขก็เดี๋ยวเขาเอาไปที่หลังเอาไงก็เอามาตั้งให้มันเสร็จก่อน นะครับแก้ทาทาไปแบบนี้ ครีมมันก็จะครีมมันก็จะอยู่ในรังนี่แหละ ตรงนี้ไม่เคยมีผึ้งนะแต่ผมลองดูเท่านั้นเอง เพราะว่าจะไปล่อในป่าอย่างเข้ามันก็ไม่ได้ฮะบ้านผม มันไม่มีป่า <laughs> แต่ผึ้งมีมาเยอะครับผม เนี่ย หลังจากที่เราทำได้เต็มที่แล้ว ก็เดี๋ยว นะครับ คือถ้าเป็นครีมล่อผึ้งแล้วมันไม่ต้องฉีดฟีโรโมนมันไม่ต้องทาไข่ผึ้งแล้วไง คือมันจบในตลับเดียวครับโอเคเนาะ ได้ละเสร็จแล้วเราก็พอได้คร่าวๆ ทาทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ปิดฝา อ่า อ่าปิดฝาแน่นละ แล้วต่อ อ่าขั้นขั้นตอนต่อไปก็คือการล็อก เดี๋ยวจับทิศจับองศาให้ดีก่อน สังเกตไหมครับส่วนใหญ่ผมจะชอบแบบนี้หันตูดเข้าหาต้นไม้หันหน้าออกมาด้านนอกครับแล้วก็ใกล้แหล่งน้ำนี่ครับทำเลแบบนี้ แล้วก็มีต้นไม้อ่ะไม่ลม ลมลื่นครับผมอ่ะเอามาแล้ว <laughs> แต่ไม่รู้ผึ้งอะไรแต่มาแล้วนี่ครับนี่นี่นี่ เห็นผมบอกได้แล้วไงว่ากลิ่นไข่ล่อผึ้งกลิ่นครีมล่อผึ้งเนี่ยมันแรง แต่นี่อาจจะเป็นมิ้มหรือเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะแต่คือมันได้กลิ่นไง เพิ่งตั้งเสร็จ <laughs> ยังไม่ได้เก็บเสียมเลยครับเนี่ยแต่มันแสดงว่ามันได้กลิ่นแล้วล่ะ มันได้กลิ่นแล้วแต่ถ้าตรงนี้มีผึ้งโพรงไม่ต้องห่วงครับถ้ามีผึ้งโพรงกำลังย้ายบ้าน มันได้กลิ่นแน่ๆแต่มันจะมาอยู่หรือเปล่าอยู่ที่เราตั้งรัง ตอนนี้ก็แค่หาก้อนอิฐสักก้อนหนึ่งให้วางก้อนอิฐหรืออิฐบล็อกก็ได้ครับแล้ววางตรงนี้ครับ แล้วก็ทำหลังคา slope ลงไปครับน้ำมันจะได้ไหลไปทางโน้นเวลาฝนตก แต่วันนี้ผมดูแล้วคงไม่ตกก็เดี๋ยวผมมาทำพรุ่งนี้ แต่วางปุ๊บมาปั๊บเลย แต่มันไม่ใช่ผึ้งโพรง แต่มันได้กลิ่นที่ผมกำลังบอกเนี่ยก็คือไอ้ครีมล่อผึ้งของผมเนี่ย มันทำให้มันทำให้ผึ้งได้กิน เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเนี่ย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  มาตัวแตะตัวแตะอะไรเนี่ยมาแล้วไงฮะเนี่ยเนี่ย คือถ้ามันมีผึ้งโพรงมันมาครับมาแน่ๆครับผมก็หวังว่ามันจะมีผึ้งโพรงย้ายรังกำลังย้ายรังมีผึ้งสำรวจบินผ่านมาดู ครับก็เอาตั้งไว้ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวก็หา แผ่นเรียบสักแผ่นนึงเข้ามาวางเทินครับ คือถ้าเราวางแปะไปเลยเนี่ยมันได้ไม่ได้แต่น้ำบางทีมันไม่ได้ไหลไปไหนไง แต่ถ้าเรา slope สักนิดนึงโดยการเอา ขอนไม้เอาอะไรก็ได้วางบนเนี้ย ครับผม น้ำจะได้ไหลไปข้างหลังแล้วก็ดูนะครับใบไม้ต่างๆเนี่ยฮะใบไม้ต่างๆเนี่ยอย่าให้มันแตะ อย่าให้มันมาใกล้เหตุผลเพราะหนึ่งจิ้งจกมันจะโดดข้ามได้ เราก็ต้องดูรัศมีการโดดของจิ้งจกด้วยเนาะ เดี๋ยวมันจะแอบเข้าไปในรังของเราซะ เพราะฉะนั้นช่วงตั้งแรกๆเราก็แอบมาดูมันหน่อยมันมาดูมันบ้างครับ ไม่ให้มาดูผึ้งนะมาดูจิ้งจก <laughs> ว่ามีจิ้งจกอาศัยไหมมีมดอาศัยไหมแต่มดคงไม่มีนะครับเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ คือสถานะตอนเนี้ยมดขึ้นไม่ได้แล้วเพราะว่าเราค่อนข้างจะ ตาตาระบีงนะกว่าจะขึ้นมาสูงก็คงติด ฮะ อันนี้คือทักษะในการวางกล่องผึ้งนะครับต้องแน่นนะครับไม่ใช่หมุนอย่างนี้นะ ผมยังไม่ได้ขันต้องเอาต้องกลับไปบ้านเอาสักกุไลมาขัน แต่ประเด็นก็คือในละแวกในละแวกที่อยู่ตรงเนี้ยนั่นเนี่ยที่ผมกำลังชี้อยู่เนี่ย กะว่าจิ้งจกโดดไม่ข้ามนะครับ <laughs> ต้องดูด้วย เนาะ นี่คือทำเลในการวางผึ้งนะครับหันตูดเข้าต้นไม้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเสร็จแล้วมีแหล่งน้ำครับนี่ครับอย่างนี้คือทำเลที่ผึ้งชอบ แต่จะอยู่หรือไม่อยู่จังหวะดีหรือไม่ผึ้งโพรงย้ายรังหรือไม่อันนี้คือ ประเด็นต่อไปเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใช้ไข่ผึ้งทาใช้ฟีโรโมนทาแล้วนอนรออู้มันต้องเข้ามันต้องเข้าทำเลความหนาแน่นกล่องถ้าเป็นไปได้ก็หาอะไรมารัดมันซะครับหาอะไรมารัดให้มันแน่นๆซะ ไม่ต้องไปเปิดดูบ่อยครับเช่นว่าเชือกฟางหรืออะไรก็เลย รัดซะให้มันแน่นๆไม่คุกคักคุกคักเวลาต้องเข้าใจว่าเวลาลมมาเนี่ยมันจะเขย่าครับผมแต่อันนี้นะฮะ นิดนึงครับ ก็ลองดูเนาะเพราะว่าตรงนี้จริงๆแล้วมันไม่มันไม่เมื่อก่อนผมเคยล่ออยู่ แต่ปรากฏว่าแถวเนี้ยบางทีเขาฉีดยาบ้างอะไรบ้างฝั่งตรงฝั่งข้างๆบ้านผมเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันมียาฆ่าหญ้าฉีดบ่อย ครับแล้วก็อะไรต่อแล้วก็ไม่รู้อันนั้นเราก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเราไปห้ามใครกันไม่ได้เนาะ เราก็ต้องปรับตัวของเราเองที่แทนที่จะไปโวยวายกับข้างบ้าน ก็ปรับตัวของเราเองให้มันเข้ากับสภาพแวดล้อมให้ได้ ครับ โอ้ย หน้าฝนจริงแล้วผมมีนะผมมีอะไรอะแผ่นพลาสติกกันเนี่ย กันความร้อนเนี่ย มีหุ้มอยู่แบบแบบของจีนนะผมมี เพราะฉะนั้นมันกันได้เราก็ช่วยๆกันหน่อยครับเสร็จแล้วมันก็จะหากินเอาตามแถวเนี้ยเพราะเขาว่าตรงนี้เป็นสวนกล้วยเป็นอาหาร ข้างในก็มีอาหารนะสวนผลไม้อาจจะมีบ้างก็คงจะเป็นน้ำหวานให้กันได้เนาะ ก็ลองดูครับว่าเทคนิคแบบนี้ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะผม ที่สำคัญก็คืออย่าให้มดขึ้นเป็นอันขาดนะฮะ อย่าให้มดขึ้นแล้วก็นะฮะอย่างนี้ทานะทายาวเลยครับไม่ต้องไปประหยัดมันจาระบีเนี่ย ซื้อมาแล้วใช้ให้คุ้มทายาวเลยครับผม เนาะโอเค ฮะอันนี้ก็คือลองดูก่อนแต่เดี๋ยว ต้องทำให้เรียบร้อยกว่านี้เอาสกุไลมาขันน็อตซะล็อกมันซะเท่านั้นเองครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็อ่าอะไรอะ อย่างที่บอก แผ่นยิบซ้ำเออแผ่นยิบซ้ำมุงหลังคาเอามาปิดมันซะ เท่านี้ก็จบแล้วครับผมสำหรับการตั้งกล่องเลี้ยงผึ้ง โอเคครับสวัสดีครับ